สวัสดีท่านผู้ชม คลิปนี้เดินชมเมือง Channel พาท่านผู้ชมมารีวิว อาหาร ร้านอาหารย่านสะพานปิ่นเกล้านะที่ดังๆนะ ยกตัวอย่างเช่นร้านเนี้ย ก็เป็น ชิงปิ่นเกล้าหูฉลามนะท่านผู้ชมก็คือร้านเนี้ยจะเป็นร้านแบบ หูฉลามนะครับ ก็จะมีหูฉลามอย่างเดียวเลยเนี่ยท่านผู้ชม นะครับ เป็นร้านหูฉลามนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมี ร้านก็จะอยู่ย่านเนี้ยนะครับ อันนี้นะครับ ปิ่นเกล้าหูฉลามนะท่านผู้ชม นะครับ ก็จะมี ร้าน อาหารย่านเนี้ย ที่ คน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าคน จีนอ่ะคนรวยอ่ะ จะมา กินกันนะครับ เพราะว่าย่านเนี้ย เป็น ย่านที่ของอร่อยเยอะ แล้วก็เป็น ร้านอาหารที่ ติดนะครับ ติดความอร่อยอ่ะ นะครับ รสชาติความอร่อยเนี่ย มีเยอะมากเลย นะครับ จะคล้ายๆกับตลาดพลูครับ ส่วนมากคนจะไม่ค่อยรู้นะครับ เหมือนร้านซุกี้เนี่ย เอี่ยวไถ่เนี่ย ซุกี้โบราณเนี่ยท่านผู้ชม นะครับ ก็จะ เนี่ยมี เป็นร้านที่แบบ คนมานั่งกินเยอะนะท่านผู้ชมเนี่ยร้านเนี้ย นะครับ แต่ผมไม่ขออนุญาตเข้าไปด้านในแล้วกัน เพราะว่าเขากำลังทานกันอยู่ แต่ผมจะรีวิวแบบ คร่าวๆนะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รู้เผื่อว่าวันหนึ่งท่านผู้ชมจะมานะครับ เหมือนร้าน เนี้ยเห็นไหมครับเขาก็จะทานกันอยู่เนี่ย เป็นหูฉลามนะครับ เป็นเอี่ยวไก่สุกี้โบราณอย่างเงี้ย นะท่านผู้ชมนะครับ ก็จะ เนาะก็มีแถวเนี้ยมีร้านอร่อยหลายร้านมากเลย นะครับ คนมีตังค์เขาจะมานะครับ คนมีตังค์เขาจะมา นั่งกินกันนะครับ เพราะว่า ผมเดินผ่านก็รีวิวให้ท่านผู้ชมดู นะครับ เพราะว่ามีร้านอาหารหลายร้านมากเลยย่านเนี้ย สะพานปิ่นเกล้าครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะ เนี่ยย่านเนี้ย จะอร่อยนะครับ อร่อยติดอันดับต้นของประเทศเลยนะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยโฆษณาไงเพราะว่า คน มีตังค์อ่ะ คนเขาจะรู้กันว่าย่านเนี้ยจะมี ของกินนะครับ อร่อยนะครับ หูฉลามอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะพอๆกับเยาวราชเลยครับนะครับ ก็จะมากินแถวเนี้ยนะครับ แล้วก็สุกี้โบราณ นะครับ สุกี้โบราณเนี่ยรู้สึกว่าจะติด เข้าไปขายในห้างด้วยนะพวกไข่ดาวทองเนี่ยท่านผู้ชมนะร้านเนี้ย เห็นไหมครับก็จะมีร้านแบบ ของกินเยอะนะครับแล้วก็อร่อยด้วยนะท่านผู้ชมนะครับเป็นคั่วไก่อย่างเงี้ย เนี่ยร้านเนี้ยนะครับก็จะมีของกินที่อร่อยเยอะนะ ท่านผู้ชมนะครับ ถือว่าเป็น ย่านของกิน ร้านอาหารอร่อยเยอะเลย นะครับ สะพานปิ่นเกล้าถ้าเกิดมุ่งหน้าไป สายใต้ใหม่ไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเนี่ยร้านนี้อ่ะ ถ้ามุ่งหน้าไปนะจะอยู่ซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับถ้ามุ่งหน้าไป สายใต้ใหม่ปิ่นเกล้าอย่างเงี้ย ร้านนี้จะอยู่ ซ้ายมือนะครับถ้าลงสะพานปิ่นเกล้าแล้วจะอยู่ซ้ายมือย่านเนี้ยร้านอาหารย่านเนี้ยนะครับท่านผู้ชม ครับก็จะมี ของกิน เยอะเลยนะครับ ก็มีทั้งอาหาร เป็น รีสอร์ทเลยครับเป็นหูฉลาม สุกี้โบราณอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม นะครับแล้วก็ข้าวก๋วยเตี๋ยวคั่วไข่นะครับก็จะมีหลายร้านนะท่านผู้ชม นะครับก็จะ มีของกิน อร่อยเยอะนะครับก็เลยผมก็เลยพาท่านผู้ชมมารีวิว ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เยอะเลยนะครับเหมือนร้านเนี้ย เส้นหอมนะครับท่านผู้ชม ทำมา40 ปีแล้วอย่างเงี้ย เหมือนร้านอย่างเงี้ย นะครับ ผัดซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ก็จะเนี่ยมันทำให้แบบ มีของกินเยอะแล้วก็อร่อยนะครับย่านนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับก็ ถือว่า เนี่ยนะครับ ปิ่นเกล้าพอดีวันนี้เขาปิดนะครับชวนชิม นะครับก็จะมีเนี่ยเหมือนร้านเนี่ยปิ่นเกล้าหัวปลาหม้อไฟอย่างเงี้ยท่านผู้ชม นะครับ เนี่ย ร้านเนี้ยก็จะเป็นร้านอาหารของกินเยอะท่านผู้ชมนะครับ เนี่ย ย่านเนี้ย ก็เลยพา มารีวิวนะเผื่อวันหนึ่งท่านผู้ชมมาก็จะได้ มา ทานกันเพราะว่าของกินอร่อยเยอะ นะครับ เมี่ยงปลาเผาอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมเนี่ย ร้านเนี้ยนะครับเผ็ดเสด็จอย่างเงี้ยครับ เนาะ ก็จะมีร้านอาหารสูตรขนมจีนสูตรโบราณดั้งเดิมอย่างเงี้ย แถวเนี้ย มีของกินเยอะจริงๆนะครับท่านผู้ชมท่านใดว่างก็ แวะมา ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับทางย่านนี้ เนาะ นะครับ ก็ถือว่าเป็นย่านของร้านอาหารอร่อยเยอะนะครับ ก็บอกท่านผู้ชมอีกทีนึงแล้วกันว่าย่านเนี้ยจะอยู่ตรง ถ้าเรามุ่งหน้าไปสายใต้ ใหม่นะ ร้านเนี้ยก็จะอยู่ตรง ร้านอาหารย่านเนี้ยก็จะอยู่ซ้ายมือลงสะพานปิ่นเกล้ามานะครับส่วนคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับครับสวัสดีครับ